ตอนนี้ผมก็อายุ 50 ปีแล้วครับผมก็วิ่งทุกวันวันละ 20 กิโลครับแล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์ครับ ชื่อนายธนพัฒน์ศรีสุพัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อจืดครับตอนนี้มีครอบครัวครับมีลูกสาว2คนครับ คนโตอายุ 9 ขวบครับส่วนคนเล็กอายุ 9 เดือนครับ ตอนนี้ก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ ในซอยพหลโยธิน 52 ครับแยก ซอยทิมเลืองเวชครับ จะวัดประจำวันของผมก็คือ ตื่นนอนตี 4แล้วก็ออกไปวิ่ง ที่สนามกีฬาก็ วิ่งทุกวันครับวันละ 20 ถึง 21 กิโลครับก็หลังจากนั้นก็กลับบ้านมาทำกับข้าว ให้ลูกแล้วก็เปิดร้านก็ประมาณ9 โมงเช้าปิดร้านอีกทีก็ประมาณ 3 ทุ่มครับ มีโควิดเข้ามาแล้วทีนี้ การค้าการขายของผมก็ ไม่ค่อยดี ขายของก็ไม่ค่อยดีงานก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาก็หยุดกันแล้วทีนี้ วันหนึ่งผมก็ขับรถผ่านไปที่สนามกีฬา แล้วก็ไปเห็นคนเขาวิ่งกัน นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ผม อยากจะไปวิ่งครับ จากเดิมผมคิดว่าชุดกีฬาเนี่ยมันขายไม่ได้ก็คือมีคนเขาขายกันเยอะร้านค้าเขาขายกันเยอะเสื้อกีฬาที่ผมคิดว่ามันขายไม่ได้คือเป็นสี ที่ฉูดฉาดสีแดงสีส้มสีที่มันแจ๊ดๆผมมองว่าคนไม่กล้าใส่พอผม ออกไปวิ่งแล้วผมเห็นคนเขาใส่กันเยอะ ผมก็เลยคิดว่า ลองเอามาขายดู กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมกลัวน่ะก็คือ กลับขายดีที่สุดในร้านก็คือเป็นชุดกีฬาครับ แทนที่ลูกค้า ในซอยนี้จะออกไปซื้อชุดกีฬาไกลๆมันจะเป็นตลาดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้า พอเรามีร้านเราอยู่ตรงนี้ เขาก็ มาซื้อที่เรา มันก็ส่งผลต่อยอดธุรกิจของเราหรือยอดขายของเราครับ ช่วงโควิดนี้มีผลอย่างมากครับกับร้านขายของก็ไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่มี งานที่เคยออกงานอีเวนต์ก็ไม่มีงานคือใช้เงินที่ ตัวเองเก็บมาตลอดและเวลาค้าขายมา10 กว่าปี โควิดภายใน3 ปีเนี่ย ก็คือเงินที่เราเก็บมาเนี่ยก็คือออกมาใช้เพราะว่ามันไม่มีรายรับเข้ามาเลยมีแต่รายจ่าย ช่วงโควิดที่ช่วงที่เขาปิดเลยนะครับคือ1 เดือนเต็มๆไม่ได้ขายของเลยครับ พอดีช่วงนี้สัญญาณมันเริ่มจะดีขึ้นเศรษฐกิจมันเริ่มจะเปิดหรือว่าการขายมันเริ่มจะเปิด แฟนก็แนะนำกันว่าเราไป กู้ธนาคารไทยเครดิตเพื่อที่จะมาลงทุนกันต่อไหม กู้ไทยเครดิตมา 200,000 บาทครับ ก็คือเอาไปลงทุนต่อยอดนะครับเพื่อที่จะ มีกำไร เพื่อที่จะ มาค้าขายต่อไปอีกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัคนาแสนฉิมพี เจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อ ธนาคารไทยเครดิต เพื่อรายย่อย สาขาถนนสุขาภิบาล 5 ซอย 45 ค่ะ ค่ะ จากการประเมินนะคะ ก็คือใน ร้านของพี่จืดนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ประเมินเบื้องต้นก็คือ ของพี่จืดเขาจะมีการขายปลีกและก็ขายส่งด้วยนะคะ ก็เลยยื่นเสนอในตัวของไมโครให้พี่จืดในวงเงิน 200,000 ค่ะ และได้รับการอนุมัติวงเงินเต็มจากธนาคารค่ะ ระยะเวลาในการยื่นกู้นะคะของพี่จืดไม่เกิน 5 วันทำการค่ะ ในช่วงนี้หนูขอฝากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการเงินลงทุนเพื่อขยายกิจการนะคะ หนูขอฝากธนาคารไทยเครดิตไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พอเราวิ่งทุกวันทีนี้ลูกสาวเห็น ออกกำลังกายทุกวันเขาก็อยากจะไปวิ่งด้วยครับเห็น วิ่งทุกวันเขาก็ชวนทีนี้เขาก็ชวนลูกสาวก็ชวนไปทุกวันไปวิ่งออกกำลังกายครับ ถามว่าวันหลังพาหนูไปด้วยอย่างนี้หนูอยากไปวิ่งเห็นป๊าป๊าวิ่งทุกวัน ก็พาเขาไป พอเขาไปเห็น ที่สนามกีฬา เขาก็เห็นเพื่อนๆหรือว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเห็นผู้คนเยอะแยะมากมายทำให้เกิดเขาชอบ มันก็เลยเขาก็เลยคิดอยากจะไปวิ่งด้วยครับ สำคัญอยู่ที่ว่าการเริ่มต้นครับ การเริ่มต้นของเราครับพอเราเริ่มต้นเราก็ทำต่อเนื่องทำแบบไม่หยุด มีวินัยกับตัวเอง มีวินัยในการออกกำลังกายมันจะส่งผลต่อครอบครัวของเราก็คือมีวินัยในการ ดูแลครอบครัวในการค้าขายหรือว่า สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราครับ การมีวินัยมันส่งผลดีต่ออนาคตของเราแน่นอนครับทำมันไปเถอะครับอย่าหยุดแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับแล้วก็ทำต่อไปครับ
ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย EveryoneMatters ใครไม่เห็นเราเห็น